ข้าวปุ้นซาวค่ะพี่น้องข้าวปุ้นซาวเบิ่งเส้นเนี่ยยาวอัวรัวดีบ่สุดยอดเลยค่ะ เส้นยาวเหนียวนุ่มมากเลย พิกัดอยู่ใต้คลิปนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินแซ่บๆนำกันมาม่วนนำกัน ใส่เทิงอันพริกสดใส่เทิงอันพริกป่นเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ กรอบหมู ผักกันจอง หอมยัง ตำหอมแดงใช่ไหม กดแชร์ให้หน่อยนะคะมากินนี่ก็ได้ เดี๋ยวของมาแล้วค่ะ กดแชร์ให้หน่อยเด้อมา หวาน ผักกันจองลวกหวาน คำสุดท้าย สุดยอดเลยค่ะ เส้นยาวเหนียวนุ่มมากเลย พิกัดอยู่ใต้คลิปนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินแซ่บๆนำกัน มาม่วนนำกัน ใส่เทิงอันพริกสดใส่เทิงอันพริกป่นเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ กรอบหมู ผักกันจอง หอมยัง ตำหอมแดงใช่ไหม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ มาคลิปนี้ก็ได้ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดแชร์ให้หน่อยเด้อ มัก หวาน ผักกันจองลวกหวาน คำสุดท้าย